สวัสดีค่ะ พี่น้อง ทุกคนค่ะ อยากนำหลานน้อยอยู่ งงงนั่น อยากนอนสิลูก อยากนอน อยากนอน เออ เบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อเช้าฟ้าวๆ ก็ยังบ่ทันได้ออกพี่น้อง รถห้าง ย่างไก่เรายังบ่ทันได้ออกไปขาย 2 โมงกว่าแล้ว น่ะ เออ หลานน้อยก็ได้ หอมซ่อมรถให้อยู่ เป็นหยังบุ ออกได้บ่มื้อนี้
ยายคันนี้
ฮะ
ยายใช้มาจากปีแล้วคะ
หลายปีแล้ว ซื้อต่อยายสนเด้ ซื้อต่อตาหัด คันนั้นเอาออกแล้ว คันมันห่างๆ กว่ากัน ห่วยๆ เล่นโทรศัพท์เก่า
อ๋อ 7 ปีแล้ว
เออ เดี๋ยวให้น้าล้างถ้วยแล้วก่อน ล้างกะละหมอกกะละมังจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้วตัวนี้ ถ้าสิได้ไปยามเพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคน เพื่อสิได้ไปจังซี่แหละ ได้ตำกระได ยากมันหยัง ยากจังซี่แหละพี่น้อง นี่แหละขายของขึ้นมา เพื่อเขาจะได้ไปหาเพื่อนๆ บ๊ายบาย หลานน้อยอยากนอน กำลังซ่อมรถ เตรียมของไว้หมดแล้ว ออกบ่ได้รถห้าง ซ้ายเบิ่งไป หลานน้อยก็แง่แง่อยู่ ฮอดเวลานอนแล้วเด้ ทางบ้านได้นอน เล่นโทรศัพท์ห้าง อยากเล่นเลยแล้วให้ ยากสิออกได้บ่พี่น้องเอ้ย รถก็ได้ เก็บของได้แล้ว ลืมว่ารถมันวูบ เลี้ยงบ่ขึ้นเลย มีรถเข็น ได้ยู้ได้ดึงกันไปแล้ว บัดนี้ก็สิได้ขาย ยู้ด่าง ผู้หนึ่งขี่ ผู้หนึ่งยู้ เอ้ย เป็นไง เรากำลังซ่อมกับน้อง น้องก็ยังบูบคือเก่าอยู่ ไก่ก็เต็มถาดอยู่บัดนี้ ได้เด้อปู่เอ้ย ลืมมารถเจ้าของห้าง มันบูบแต่เมื่อวานนี่แล้ว หากลืม ซื้อของ เฮ็ดของได้แล้ว ที่ออกก็สตาร์ทเร่งบ่ได้เด้อบัด ได้ยู่เอาแหละ
จักโมงแล้วเลย
ที่ 3 โมงแล้ว
แค่นี้นะ
เนาะ จอดชั่วโมงเดียวก็ขายหมดเถินเนาะ ไกล พอขี่ไปได้ก่อนติ โอ้ย
เอาชาร์จไม่ด้วยแหละ